สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับ F BorntoDev นะครับ จากตอนที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Kubernetes เบื้องต้นกันไปแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลงมือทำโดยการสร้าง pod ตัวหนึ่งขึ้นมานะครับสำหรับการใช้งานใน Kubernetes นั่นเองครับ จะมีวิธีการยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ แต่ก่อนไปดูเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ากดไลค์กดแชร์แล้วไปดูกันเลยครับ
BorntoDev
ก่อนอื่นเรามา recap ตัว Kubernetes แบบไวๆกันก่อนดีกว่าครับว่า Kubernetes เนี่ยมันคืออะไรนะครับ เจ้า Kubernetes เป็น Open Source Platform ตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้ในการ Orchestration Container Platform นะครับ หรือว่าพวก Container ต่างๆเนี่ยเราจะใช้ Kubernetes ในการจัดการ Container เหล่านี้นั่นเองครับสำหรับคอนเซปต์แรกนะครับในการที่เราจะสร้างตัวพวก Container นี้ครับเราก็ต้องรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า Pod นั่นเองครับสำหรับเจ้าตัว Pod นะครับเป็นหน่วยย่อยๆนะครับเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของตัว Kubernetes นะครับภายใน Pod นะครับจะมีตั้งแต่หนึ่ง Container หรือว่ามากกว่านั้นขึ้นไปนะครับ ซึ่งในคอนเทนเนอร์นี้มันก็จะห่อหุ้มตัวแอปพลิเคชันของเราเอาไว้นะครับ และในส่วนของ pod เนี้ยนอกจากตัวคอนเทนเนอร์ที่มันรันอยู่แล้ว มันก็จะมีตัว volume นะครับที่จะรันอยู่กับตัว pod ต่างๆ นั่นเองครับ ใน pod ก็จะมีตัว ไอ พี address ของแต่ละตัวเนี่ยคอยกำกับอยู่นั่นเอง ส่วนนี้นะครับเราก็จะเรียกมันว่าตัว network resource นะครับ ต่อมาเรามาดูกันดีกว่าครับ วิธีในการที่เราจะสร้างตัว pod เนี่ยในตัว Kubernetes มันมีวิธีการยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า kubectl นะครับ kubectl นะครับจะเป็น command ตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถจัดการพวก Kubernetes ต่างๆ ได้นะครับคำสั่งในการสร้าง create run หรือว่า deploy Kubernetes เนี่ยครับเราสามารถใช้ตัว kubectl ได้นะครับ และส่วนตัวที่สองนะครับเวลาที่เราต้องการที่จะสร้าง pod นะครับเราสามารถใช้การสร้างในรูปแบบของไฟล์ YAML ได้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นการกำหนดค่าต่างๆเนี่ยเข้าไปในรูปแบบของ declarative นะครับ หรือว่าเป็นการใช้ไฟล์ YAML กำหนดค่าในการสร้างกำหนดสเปคหรือว่า เอ พี ไอ ต่างๆเนี่ยเข้าไปในตัว Kubernetes เพื่อที่จะทำการสร้าง pod ตัวนี้ขึ้นมานั่นเองครับ ซึ่งในไฟล์ YAML นะครับ มันก็จะประกอบไปด้วย Kubernetes Object ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ pod deploy นะครับ หรือว่าเป็น อาร์ เอส เอส ที เอส ไปจนถึงตัว node quota limit ต่างๆ ก็จะอยู่ในส่วนของภายในตัว Kubernetes Object นั่นเองครับ โอเคครับ จากที่เราได้เรียนรู้เจ้าตัว pod คร่าวๆกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการสร้าง pod แรกของเรากันดีกว่าครับ โอเคครับ วิธีแรกเนี่ยผมจะทำการสาธิตโดยการใช้ตัว kubectl ก่อนนะครับ ซึ่งการใช้ kubectl เนี่ยเราจำเป็นจะต้องไปทำการดาวน์โหลดติดตั้งเจ้าตัว kubectl ไว้บนเครื่องก่อนนะครับผม ซึ่งขั้นตอนในการติดตั้ง kubectl นะครับ ให้เรามาที่ kubernetes dot io นะครับ slash doc slash trust แล้วก็ slash tool นะครับ ตรงนี้ก็จะมาในหน้าส่วนของติดตั้ง tool ที่เกี่ยวกับ Kubernetes นะครับ ก็จะมีทั้ง kubectl นะครับ Kyle แล้วก็ในส่วนของ minikube นะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยเราจะใช้เป็น kubectl นะครับในการจัดการกับตัว Kubernetes ถ้าเกิดว่าใครดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ทำการเปิด Command Prompt Terminal หรือว่าตัว Bash ขึ้นมานะครับ เมื่อเราเปิดตัว Command ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะต้องดูก่อนว่า เจ้าตัว kubectl ของเราเนี่ยพร้อมที่จะใช้งานแล้วหรือยังนะครับ การที่เราจะเช็คตรงนี้นะครับ เราสามารถใช้คำสั่ง kubectl เว้นวรรค version ได้เลยครับ ถ้าเกิดใครใช้คำสั่ง kubectl version เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะแสดงตัวเวอร์ชันออกมานะครับ เราสามารถแสดงผลให้อยู่ในรูปแบบของสั้นๆ ได้นะครับ โดยการใส่ flag short เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นขีดๆนะครับ แล้วตามด้วย short อ่ะ มันก็จะแสดงตัวเวอร์ชันของ Client แล้วก็ตัว Server มาให้นะครับ ในส่วนของ Kubernetes ซี ที แอล นั่นเองครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการสร้างตัว pod ขึ้นมานะครับ โดยคำสั่งที่เราจะใช้เนี่ยก็จะเป็น kubectl นะครับ เว้นวรรคตามด้วยคำสั่ง run นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ตั้งชื่อเจ้าตัว pod ของเรานะครับ โดยในที่นี้เนี่ยผมจะใช้ชื่อว่า my ขีด nginx นะครับ แล้วก็เราก็สามารถเลือก image ของเราได้นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะใช้ image เป็นตัว nginx นะครับ เราก็จะตามด้วย flag image นะครับ ก็จะใช้เป็นขีดขีด image นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อ image ของเรานั่นก็คือ nginx นั่นเองครับ หลังจากนั้นเรา enter เข้าไปปุ๊บนะครับ มันก็จะทำการสร้าง pod ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากรู้นะครับว่า pod ของเราเนี่ยถูกสร้างหรือว่า run แล้วหรือยังนะครับ เราสามารถใช้คำสั่ง kubectl get pod มาได้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ตัว my nginx ของเราเนี่ยถูกสร้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วสถานะหรือ status นะครับ ก็จะเป็น running เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ ต่อมานะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะสร้างอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันสามารถใช้การสร้างในรูปแบบของการเขียนผ่านไฟล์ตัว yaml ได้นะครับ วิธีการนะครับ ให้เราสร้างตัวไฟล์ yaml ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองสร้างตัวไฟล์ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ
A few moments later.
หลังจากที่เราเปิดตัวโปรแกรม วี เอส Code ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ทำการสร้างตัวไฟล์ yaml นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ตัว pod dot yaml นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการประกาศตัว Kubernetes กันเลยครับ ตัวแรกเนี่ยเราจะต้องใช้เป็น เอ พี ไอ version นะครับอ่ะเพื่อบอกว่าจะใช้ตัว Kubernetes เอ พี ไอ เนี่ยเป็นเวอร์ชันไหนนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้เป็นเวอร์ชันหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนตัวต่อมาก็คือ kind นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นการประกาศว่าใช้ตัว Kubernetes Object ตัวไหนนะครับ ตรงนี้ผมก็จะเป็น kind แล้วก็ผมจะใช้เป็น pod นะครับอ่ะต่อมานะครับเราก็จะใช้ตัว metadata นะครับ ในส่วนของ metadata ตรงนี้เนี่ยเราก็จะใส่ข้อมูลต่างๆเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชื่อ pod นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอลองใส่ตัว pod ตรงนี้นะครับ โดยเราจะต้องเว้นวรรคด้วยนะครับ ในส่วนของตัวที่เป็น name นะครับ แล้วก็ name ตรงนี้เราสามารถใช้เป็นชื่อของเราได้ ในที่นี้เนี่ยผมจะใช้เป็น my ขีด pod แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่ตัว spec นะครับ ซึ่งตัว spec ตัวนี้นะครับ มันเป็นการอธิบายนะครับว่าเฮ้ยตัว pod ของเราเนี่ยครับจะมีสเปคเป็นยังไงนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาทำการใส่สเปคเข้าไปนะครับ ซึ่งในตรงนี้นะครับจะเป็นการอธิบายตัวสเปคของคอนเทนเนอร์ต่างๆนะครับ โดยเราก็จะใส่เป็นคอนเทนเนอร์นะครับเดี๋ยวต้องเว้นวรรคตรงนี้ด้วยนะครับคอนเทนเนอร์นะครับแล้วก็ตามด้วยในส่วนของตัวที่เป็น ชื่อคอนเทนเนอร์ของเรานะครับ ตรงนี้เราจะเป็น my name นะครับ ตั้งชื่อว่า name แล้วกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อเป็น my container แล้วกันครับ โอเค เป็น my container เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยใส่ image เข้าไปนะครับ image ตัวนี้เนี่ยเราใช้เป็น nginx ใช่ไหมครับ เราก็ทำการเรียกใช้งานตัว nginx นะครับ แล้วก็เราสามารถระบุด้วยนะครับว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับใส่ตัว latest ไปนะครับ แล้วก็ตัวส่วนสุดท้ายนะครับ เราสามารถประกาศตัว pod ได้นะครับ ว่า pod ที่เราจะใช้งานเนี่ยเป็น pod ไหนนั่นเองครับ ก็สามารถประกาศตัว pod เข้าไปนะครับ แล้วก็ตามด้วย container pod นะครับ จะต้องใช้ตัวขีดนะครับ แล้วก็ตามด้วย container pod ในที่นี้เนี่ยผมจะใช้เป็น port แปดสิบ นะครับ โอเคครับ เมื่อเราทำการสร้างตัวไฟล์ declarative เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟล์สำหรับการสร้าง pod ของ Kubernetes นะครับ ต่อมานะครับ เราก็ทำการสั่งรันไฟล์ตัวนี้นะครับ ซึ่งคำสั่งในการสั่งรันไฟล์หรือว่า create pod ตรงนี้นะครับ เราจะใช้ตัว kubectl เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เมื่อเรากลับมาที่ตัว command prompt ของเราแล้วนะครับ เราก็ลองทำการ dir มาดูนะครับ ว่าตอนนี้เราเนี่ยอยู่ใน current directory ที่มีไฟล์ pod dot yml แล้วหรือยังนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ลองทำการสร้างขึ้นมานะครับ โดยใช้คำสั่ง kube นะครับ ctl นะครับ แล้วก็ตามด้วย create อ่ะหลังจากนั้นเนี่ยขีด f นะครับ ใช้ flag f แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์นะครับ นั่นก็คือ pod dot yaml นะครับ หลังจากนั้นก็ enter ไป โอเค จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับ พอเราใช้คำสั่ง kubectl ไปแล้วเนี่ย มันเกิด error
Two thousand years later.
โอเคครับ หลังจากที่ผมลองพยายามรันนะครับ แล้วมันก็รันไม่สำเร็จนะครับ ในที่นี้เป็นเพราะว่าตัว index ของไฟล์ yaml ของเรานะครับ มันไม่ถูกต้องนะครับ เราก็จะต้องทำการเว้นวรรคให้ถูกต้องด้วยนะครับ ตรงนี้ให้เราตบตัวอ่า image pod แล้วก็ container นะครับมา หนึ่ง แท็บนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ลองรันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ pod ของเราเนี่ย mypod ถูกสร้างขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถใช้คำสั่ง kubectl นะครับ แล้วก็ get pod ออกมาดูนะครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้ทั้ง mypod ทั้ง nginx ของเราเนี่ยถูกรันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราสามารถดูรายละเอียดของ pod ต่างๆ ได้นะครับ โดยใช้ตัวคำสั่ง kubectl describe pod แล้วก็ตามด้วยชื่อ pod ได้นะครับ ก็จะเป็น kubectl นะครับ แล้วก็ตัว describe นะครับ แล้วก็เป็น pod pod ของเราชื่ออะไรนะครับ เราก็ใส่ชื่อของ pod นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้เป็น mypod อ่ะมันก็จะเห็นรายละเอียดต่างๆนะครับ ของเจ้าตัว pod ตัวนี้ของเรามานั่นเองครับ แล้วตัวต่อมาครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะลบ pod ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถใช้คำสั่ง kubectl delete pod แล้วก็ตามด้วยชื่อ pod ได้นั่นเองครับ โอเค ตอนนี้นะครับ มันก็จะขึ้นว่า pod mypod ของเราเนี่ยถูก delete แล้วนะครับ เราก็ลองทำการ kube get มาดูนะครับ kubectl แล้วก็ตามด้วย get pod อ่ะออกมาดูนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยจะเหลือ pod ตัวที่เป็น my nginx อยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกคำสั่งหนึ่งนะครับในการใช้งานตัว kubectl นะครับในการลบเจ้าตัว pod ของเรานั่นเองครับ และนี่นะครับเราก็ได้เห็นตัวอย่างง่ายๆนะครับในการใช้งานตัว kubectl แล้วก็ตัว yaml ในการสร้าง pod นะครับหรือว่า เรียกดู pod ต่างๆ ที่เราได้ทำการสร้างขึ้น อธิบาย pod ต่างๆนะครับ ไปจนถึงการลบ pod นั่นเองครับ จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้ยากเลยใช่ไหมครับ แต่ตรงนี้ต้องขอบอกว่ามันเป็นแค่ basic ง่ายๆ น้ำจิ้มนะครับ ที่เราเอามาฝากทุกคนกันในวันนี้นะครับสำหรับพื้นฐานต่อๆไปนะครับ สามารถไปดูได้ที่ตัวเว็บ kubernetes dot io ได้นะครับ หรือว่าถ้าอยากให้เรานะครับทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ DevOps หรือว่า Kubernetes Docker ต่อไปนะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ